พาเที่ยวตลาดสันป่าข่อย พาคุณยายมาตลาดสันป่าข่อย เราจะไปซื้อของ ข้างในติด ไม่ซื้อ คนเยอะแยะ ตลาดสันป่าข่อยนะคะ คึกคักคึกคักคึกคัก สะอาด
มันเลยนึ่งบ่
ปลาทูเปิ้นลำลำนะเจ้า
เจ้า
ลำขนาด
ค่ะ
<laughs> มาเดียวตาใดละยาย
73
โอ้
เจ้ายายลา
ปีแม่ไป2 ปี
ไอ้น่ะ
ฮะ
อันนี้ลำส่งปลาทูไม่กอง
เจ้า
แต่ตัวใหญ่มันหมด
ลำลำ
ก็คือมันเลยนึ่งมันนึ่งมาเช้าเพราะว่ามันตัวน้ำท่วมน่ะ
ตั้งเพตั้งเพตาใด 15
อ๋อน้อง เหลือ25อ่ะ
25กะเจ้า
ตัวน้อยหน่อยจ้ะ
แม่เอา 25กะ
หรือเปล่า
แม่เอาตัวใหญ่40 อ่ะ
นี่
เนี่ยสี่อัน
เอาสี่อันนะปี
ค่ะเดี๋ยว
เจ้า
เอามา150ตัวเองค่ะพิเศษ
เหลือ30ก็ไม่ได้กะปี
ลดแล้วค่ะ
แม่ยื้อเปิ้นเลยแม่ยื้อเปิ้น
อันนี้จะเป็นปลาทูแม่กองนี่แหละลำค่ะลำค่ะนี่ลำ
ฮะ นี่มันคนอย่างกันนี้จะได้
อันไหน
เนี่ย
อ๋อ เท่ากันอันนี้42มีอันนี้น้อย
ฮะ
อันนี้ตัวน้อยเหลือ
อันนี้น้อย
น้อยเหลือแม่
ตัวมันน้อย
นี่ตัวน้อย
อันนี้ตัวใหญ่อันนี้เยอะ
อันนี้เนื้อแข็งเออพอกะ
ค่ะ
ทุกคนจะเอาอ่ะ
ปลาทูเค็มกับลำนะ ทำเองค่ะ
ทรงเครื่อง มันต่างกันจะได้ปีตัว 20 บาทก็มีน่ะ
อันนี้มันเป็นมาทำงานของส่งให้เรา
ตัว 20 บาทอ่ะ
อืม
ตกเตี้ยเนี่ย
20 บาทกับ35 45นี่ต่างที่ตัวอะ
ตัวใหญ่ตัวน้อยค่ะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
แม่เอา20 บาทนี่แม่
อืมอืมหัว
20 บาทอ่ะ
อ๋ออันนั้นต้องอ๋อ
อืมแข็ง
อันนี้แห้ง
นี่เป็น ข้าวต้อยเฟอเอ ร้านแม่ของฝากเชียงใหม่
เพราะว่าน่าจะซื้อ 45ไป
ตัวใหญ่ ลีลา
มันต่างกัน
ลองเตะไปเอามาเตะเลยเอามาเตะตรงนี้เลย
ปลานี่มันเพิ่งนึ่งมาเมื่อเช้าเลยนะไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่นึ่งแบบนี้นะ เพราะน้ำมันจะมาก็เลยไม่ได้นึ่ง
เต้ากัน
ไม่ตัวเท่าไหร่50 ใหญ่กว่า50แปดกว่า
เด้อเลย นี่มันตัวใหญ่
45ก็พอกัน
เลย
50นะทอดไม่ง่าย
ถ้าปืนน่ะก็มีเห็นมั้ยน่ะจัดลายนะ
เนี่ย
เออ ไม่หลายตัวละ
ไปดูไปดูดู
เจ็บตาก็ปี
นะ
หลอกตาเจ็บอ่ะ
วันนั้นลูกปวดปวดเจ็บเจ็บเลย
ปวดเนาะ
มันเป็นของอ่อนนะเนาะ
พ่ อมันก็เคยเนี่ย เจ็บ
เจ็บขนาด
ห้องบ้านไหนเจ้า
ต้องแยกกันรอเลยค่ะ
โอ้ดีกะห้องยาสวนดอก
ต้อง ยาอื่นมันเต็มหมดเลย
อ๋อ
ก็จะเลื่อนทำปีหน้า
เจ้า
ไหว เพราะมันปวดน้อยๆนะก่อนที่เอามาทำแล้ว
เจ้า อ๋อ ตามันเป็นต้อหินกะเจ้า
เป็นต้นเลยนะ
อ๋อ
อันแต่ก่อนไม่เคยโรคต้นเนื้อตอนนั้นอายุ45ก็
เจ้า
มันเลย
ได้ แล้วมาดูเกมนี่มันต่างกันได้
ตัวน้อยใหญ่
อ๋อแต่รสชาติมันเหมือนเดียวกันนะเนาะ
ไซส์ ยังเดียวกันมันดองพร้อมกันนะ แต่ว่ามันตัวน้อยกับใหญ่
น่าจะใหญ่
แต่ว่าของลือน้ำท่วมน้ำท่วมเลยป่าปากล้าทำเลยเที่ยว
เจ้า
รถไปแล้วเหรอ
บ้านกัน
ลดลงแต่เจ้านะเจ้า
ลดละเพราะนั้นเปิดเขื่อน
แต่มันมืดมาละ
เปิดเขื่อน แต่เขาว่าเทศบาลโอ้โห เหนื่อยขนาดเลย โดนเกณฑ์มาดู
ไปไหนต่ออ่ะเดินทัวร์กัน ออนชัวร์ นั่นมันแต่งลายนะใส่ตรงละ ใส่แต่งลาย มีทุกอย่าง ซื้อแตงไทยหน่อยจ้า
นะ
ลูกเท่าไหร่
กิโล25 บาท มาเปิ้ลหนึ่ง
อันน่ะ
ลูกเดียว ลูกเดียวใช่ไหม มาเนาะ
โอ้โห
นุ่ม
หอมจ้ะ
เลยเหมาะฝากเหมาะเลยเนี่ย
<laughs>
ฝากไปถึงประเทศไทย
เออหลาน
เอาอย่างแหม ขนมหยัง แอ่วกาดสันป่าข่อย
แป้ง แต่ว่าให้เตรียม
เออ หื้อไปเต๊อะ หื้อไปเต๊อะ ถ้าได้ก็หื้อไปเต๊อะ ทำบุญไปเต๊อะ ชอบหยังทำหยังก็ทำไปเต๊อะ ทำไปเต๊อะ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ทำไป ทำบุญ
ขนมนี่เหรอ
เออ
เอาแหละ
อร่อย ขนมเปิ้นลำเนาะ ขนมไทยคุณนาย คุณนาย คุณนายมาขายขนมเหรอคะ <laughs> คุณนายมาขายขนมเหรอคะ
ขนมเปิ้นลำ
โอ้ อัญชันปุ้นน่าจะลำเนาะ น่ะ สีม่วงค่ะ งามแม่
เอาแหละ
ปี้เอาอันนึ่ง อันน้อย อันน้อยปี้ แล้วก็เอาหม้อแกง หม้อแกงไข่หนึ่งอัน นี่กะไข่อะ เอาแม่ เอาแม่
เอา เจ้า อ้ายมักหยัง
เอาหม้อแกงอีกอันนึ่ง เจ้า
ยืมมักฝอยทอง
ขนมเขาอร่อยนะคะ
ฝอยทอง
ปี้เป๋นถาดนั่นอันเต้าใดปี้
50 บาท
อ๋อ ได้นักเนาะ เอาทองหยอด 20 ปี้ ทองหยอด 20 บาท
เปิ้นกิ๋นกับขนมหวาน เปิ้นกิ๋นกับคู่เนี่ย
จ้ะ
คู่กับข้าวมันกัน
อร่อยนะจ๊ะ
สองอันเจ้า
อันนี้อันเต้าใดนะปี้น่ะ ฟักทอง 50 อ๋อ รวมค่าเสียหายเท่าไหร่
95 อันนี้แหม 20 เป๋นเต้าใด
อันนั้นเต้าใด
95
95 แหม 20 115 มันก็เจ้า 115
5 บาทเนาะ
เจ้า ลด 5 บาทเนาะวะ
มันลดบ่ได้อะ
เจ้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันไหน 5 บาทปี้ อันไหนเพิ่มมา 5 บาท
ฝอยทอง 25 บาท
อ๋อ ฝอยทอง 25 บาท 100 ไปก่อน 100 ไปก่อน แต่ลูกก็บ่หันบ่ฮะ เดี๋ยวจะโฆษณา โฆษณายูทูบมาเนอะ ขนมอร่อยสันป่าข่อยนะคะ กับข้าวอร่อย นี่ค่ะ มีผักด้วยสันป่าข่อย ผักขนม ทำดีๆแตงตกนะ
ที่นี่ลำ
เออ ลำ ทองใบเป็ดพะโล้ นะคะนี่ก็ของหวานแล้วก็ของหวาน อันนี้ก็จะมี นี่จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเรือสวนนะคะ เตี๋ยวเรือสวน เจ้านี้ก็อร่อยนะคะ แล้วก็ จะมีข้าวมันไก่ นี่นะคะ เจ๊เขาปิ้งย่าง โอ้ฝนตกแล้วแม่ เออ แม่อยากกินยัง กินกินกินอยากกินยังก็กิน ฮะ นะคะ ข้าวมันหนอ โอ้ดมยาละแม่ค้าดมยาละ โอ้ฝนตกหนักขนาดอะ รอมันเอื้อนก่อน
ตามเอามา
แม่ เอาที่มันแกะบดีกันอ่ะ
โอ้ย
เอาอย่าง หน่อต้มเอาไปเผื่อลูกตัว ถ้าอยากอ่ะ เอาไปคั่วอ่ะ
2 โล
2 กิโล แวะมาได้ที่ร้านพี่อะไรนะคะ
ไหนไหมคะ ร้านป้ารวย
ร้านป้ารวย สันป่าข่อยนะคะ ทั้งแจกทั้งแถมค่ะ
โอ้โหอันนี้ ไม่กินแล้วอ่ะ เพีย แถม
ก็ถึงแถมตลอดอะ ทั้งแจกทั้งแถมป้ารวยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณเจ้า
ฝนตก ฝนตกอยู่ตะมุนี่ก่อนเนาะ เอาไปโฆษณา YouTube ให้นะคะ โฆษณากาดสันป่าข่อย นี่นะคะร้านค้าเยอะแยะหมูกระเทียมพริกไทยก็มี อาหารอีสานก็มีนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ผลไม้เยอะแยะเลยจ้าแม่อยู่ตำโฮมนี่ก่อน แม่อยู่ตำโฮมมาก่อนแม่อยู่โฮมมาก่อน จะถ่ายอันนี้แป๊บนึงอันนี้ตึงด้วย เนยกรอบก็มีชาชีสนะคะตอนนี้ฝนตก เจ๊จ๋าสวัสดีค่ะ เจ๊คนสวย มาส่งแม่ซื้อของค่ะเจ้า <laughs> ค่ะ ขนมมีนะคะมีครบวงจรนะคะกาดสันป่าข่อย นะคะ ร้านพวงกุญแจก็มีนะคะ แว่นตาก็มีแว่นตากันแดด แว่นสายตาแม่นี่เราแว่นสายตาแม่ก็เลอะเยอะแยะนะ แว่นสายตาก็มี199นะคะ ดอกนะคะ ดอกสวยๆ